นักเรียนทุกคนนะคะเคารพ สวัสดี
สวัสดีครับคุณครู
ครับคุณครู
ครับสวัสดีครับเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนป สี่ ทับ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดถ้าเกิดไม่บอกคุณครูบอกป สี่ ทับแปดแล้วเนี่ยอ้าวนั่งลงได้ครับผม นั่งบนเก้าอี้นะอย่านั่งกับพื้น
ขอบคุณครับคุณครู
อ่านั่งลง ครับเด็กๆครับสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรกันครับ
เรื่อง ระบบสุริยะจักรวาล
เก่งมากครับระบบสุริยะจักรวาลรวมทั้งเอกภพด้วยโอ้ยังจำได้กาแล็กซี่จำได้ไหมครับ
เอกภพ
จำได้
โอเคเราเรียนเรื่องระบบสุริยะจักรวาลคือบ้านหลังใหญ่ของเรา เราในที่นี้คือใครครับ
มนุษย์
มนุษย์
อ่ามนุษย์ดังนั้นมนุษย์อาศัยอยู่บนไหนครับ
โลก
โลกของเราก็เปรียบเหมือนกับบ้านหลังเล็กในระบบ
สุริยะ
สุริยะจักรวาลทีนี้ บ้านใกล้เรือนเคียงเราที่ใกล้เราที่สุดนักเรียนคิดว่าใครครับ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์โอ้โห ดีๆ เพื่อนบ้านเราเก่งกว่าเราอีกเห็นไหมเพื่อนบ้านเราเป็นคนตอบ
ไม่ใช่เพื่อนบ้าน
ใช่ไหมครับคือดวง
จัน
จันทร์
จันทร์
ดวงจันทร์เป็นบริวารของใครครับ
โลก
โลก โอเค
อ่าทีนี้ ดวงจันทร์เป็นเป็นบริวารของโลก
โลก
ก่อนอื่นเราต้องรู้จักตัวเราเองก่อน ตัวเราเองในที่นี้คือโลก โลก มีการ เคลื่อนที่ในลักษณะใดบ้าง
วงรี
เออวงรีถูก
วงกลม
วงกลมถูกการเคลื่อนที่ของมันนั้นคือมีเคลื่อนที่รอบ
รอบตัวเอง
รอบตัวเองการเคลื่อนโคจรรอบ
ดวง
ดวงอาทิตย์
ดวง
ฟังใหม่ดีๆนะเพื่อนบ้านฟังดีๆนะครับ โลก มีการเคลื่อนที่คือหมุนรอบ
ดวงอาทิตย์
หมุนรอบ
ดวง
ดวง
หมุนคุณครูใช้คำว่าหมุน
ดวงจันทร์
หมุนรอบตัวเอง
หมุนรอบตัวเองโคจรรอบ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ เห็นไหมครับ หมุนรอบตัวเองโคจรรอบดวงอาทิตย์ดังนั้นโลกหมุนรอบตัวเองครบหนึ่งรอบใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ใครจะตอบครับยกมือครับยกมือครับ
ดวงอาทิตย์ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ คนยกมือตอบทีหลังแต่คนผิดกติกาคือคนนี้แต่ตอบถูกนะครับปรบมือกันนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหนึ่ง
วัน
วันถามใหม่ ในการที่โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นบนโลกของเราครับ
กลางวันกลางคืน
กลางวันกลางวันโลกจะเป็นไงครับ
สว่
สว่าง
สว่าง
าง
กลางคืน
มืด
มืด
มืดนะเกิดปรากฏการณ์กลางวันและกลางคืนก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองถูกไหมครับ อ่าทีนี้ในขณะเดียวกัน โลกจะต้องโคจรรอบ รอบรอบรอบดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
ดังนั้นในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
ฤดูกาล
เกิดฤดู
กาล
กาล ดังนั้นในการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบหนึ่งรอบ เกิดเหตุการณ์ก็คือเกิดฤดูกาล ขึ้นบนโลกใบนี้มีฤดูอะไรบ้างสำหรับประเทศไทย
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนฤดูหนาว
ฤดูฝน
กี่ฤดู
สามฤดู
สามฤดู
เออมีมีฤดูแบบมีไหม
ไม่มี
ไม่มี มีแต่มีร้อนมากร้อนน้อย เอ๊ะร้อนเฮ้ยใครบอกร้อนชิบหายไม่มี อ่ะโอเค เกิดฤดูกาล ถูกไหม ถ้าเกิดมีใครมาถามนักเรียนบอกว่าโลกของเรา หรือประเทศมาเกิดฤดูกาลได้อย่างไรนักเรียนจะตอบเขาว่าไง
โคจรรอบดวงอาทิตย์
ใครโคจร
โลก
โลกเออวงโคจรของโลกมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฤดูกาลปรบมือให้เพื่อนต่างบ้านเราหน่อย จะบอกเพื่อนต่างดาวไม่ได้เพื่อนต่างบ้านปรบมือหน่อยโอเค อ่ะทีนี้ ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็คือ เพื่อนบ้านของเรา ก็คือดวง
จันทร์
จันทร์ ดวงจันทร์เป็นบริวารของใคร
โลก
โลก ดังนั้นการโคจรของดวงจันทร์มันมีลักษณะเหมือนกับโลกของเรา ก็คือมีการหมุนรอบ
โลก
หมุนรอบ
ตัวเอ
ตัวเอง
ง
ดวงจันทร์เป็นบริวารของใครครับ
โลก
ดังนั้นดวงจันทร์จะต้องโคจรรอบใครครับ
โล
รอบโลก
ก
เก่งมาก ทีนี้คุณครูถาม ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองกับการโคจร รอบโลก มันใช้ระยะเวลา เกือบเท่าๆกันเลย แต่ใช้คำว่าเท่าๆกันก็ได้ ใช้เวลาประมาณกี่วัน
ยี่สิบแปดวันกว่า
อุ้ยดีๆรู้ได้ไงเปิดแอบเปิดหนังสือดูก่อนนะ เออ อ่าใช่ถูกต้องของดีๆคือประมาณยี่สิบแปดวัน ทีนี้ในยี่สิบแปดวัน นักเรียนคิดว่ามันคือเวลาประมาณใกล้เคียงกับอะไร
เดือนกุมภา
เออเดือนกุมภาหรือประมาณหนึ่งเดือนถูกไหมครับ ทีเนี้ยนักเรียนณวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันมาฆบูชา ใช่ไหมคุณครูสังเกตการโฮมรูมแล้วมันจะมีคำว่าข้างขึ้นก็คือขึ้นสิบห้าค่ำ ถ้าเกิดนักเรียนไปดูปฏิทินที่มีคำว่าขึ้นกับมีคำว่าแรม อันนั้นเขาเรียกว่าการนับวันแบบ จันทร
จันทร์
คติก็คือสังเกตดวงอะไรครับ
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์ ดวงจันทร์จันทรคติดวงจันทร์สังเกตดวงจันทร์คือสังเกตว่าถ้าเกิดพระจันทร์เต็มดวง คือข้าง
ขึ้น
ถ้าเกิดพระจันทร์ มืดสนิท
ข้าง ข้างแรม
เก่งมาก เต็มดวง ข้างขึ้น มืดสนิทข้างแรมแต่ถ้าเกิดเต็มดวงเต็มที่ก็คือขึ้น
สิบห้า
สิบห้าค่ำดังนั้นถ้าเกิดเราไปดูในปฏิทินว่าขึ้นสิบห้าค่ำแสดงว่าวันนั้นพระจันทร์จะต้องเป็นไงครับ
เต็มดวง
เออเต็มดวงและอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นวันอะไรนั่นเองด้วย
วันพระ
วันพระนะครับ อันนี้ทีนี้จะเป็นวันไหนต่อของวันไหน ขึ้นอยู่กับเดือนอันนี้คุณครูสอนสังคมไปด้วยเลยในตัวดีไหม ถ้าเกิดเป็นเดือนสาม
วันมาฆบูชา
วันอะไร เออ เดือนหก
วัน
วิ
วิ
วิอะไร
วิสาขบูชา
เออเดือนแปด
วัน
ออ่างเหลือวันสุดท้ายแล้วที่
อาสาฬหบูชา
อาสาขะไม่มี
อ้อย
อาสาฬหะ
บูชา
เออหรืออาสาฬหบูชา นะนักเรียนจำแค่ขึ้นนะขึ้นเท่าไหร่เหมือนเหมือนกันทั้งสามวัน
ขึ้นสิบห้าค่ะ
ขึ้นสิบห้าค่ำแต่นักเรียนจำแค่เดือนสามหกแปดไม่ได้ใบหวยนะสามมาฆะ หก วิสาขะ
เจ็ด
แปดดิไม่มีสามหกเจ็ดแปด
แปดอาสาหะ
เอออาสาฬหบูชาโอเคเอาเอาแค่นี้ก่อนอ่ะทีนี้มาดู ดูตรงนี้ นักเรียนว่าดวงจันทร์มีการเปลี่ยนรูปร่างไหม
ไม่มี มี
มีไหมดวงจันทร์มีการเปลี่ยนรูปร่างไหมเราเห็นมันเต็มดวงทุกวันนะแบบดวงอาทิตย์อ่ะ
ไม่
เออมันมีการเปลี่ยนรูป
ลา
ร่างเนื่องจากมันมีการโคจรดังนั้นในการโคจรของนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกเงาของใครบัง เงาของโลกบังหรือเวลาที่มันเคลื่อนที่ไปเนี่ย
โลก
มันก็เกิดเงาขึ้นนะนักเรียนดูภาพนี้ดีกว่า มันมีการมืด นะถ้าเกิดเป็นข้างขึ้นมันก็ค่อยๆสว่างไปกินมืดจนสว่างเต็มดวงส่วนข้างแรมมืดจะไปค่อยๆกินสว่างจนมืดทั้งหมด นะ ทีนี้นักเรียน การเปลี่ยนรูปร่างของดวงจันทร์นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าดวงจันทร์มีการโคจร รอบ โลก ดวงจันทร์โคจรรอบโลกเกิดปรากฏการณ์อะไร
กลางวันกลางคืน กลางวันกลางคืน
นะดวงจันทร์โคจรรอบโลก อุ้ยเพิ่งจะไปชี้ให้ดู
กลางคืนข้างแรม
เออข้างขึ้นข้างแรม
แร
เกิดปรากฏการณ์อะไรอีกอันนี้ยังไม่ได้ชี้ เคยเห็นไหมที่เขาบอกเอ้ย น้ำ น้ำมันเป็นไง กรมอุทกศาสตร์ของทหารเรือน้ำ พอดูสังเกตน้ำเลย น้ำน้ำอะไร
น้ำ
น้ำขึ้นน้ำลงปรากฏการณ์ของดวงจันทร์และถ้าเกิดอยู่ใกล้แรงดึงดูดก็จะมากก็จะดึงดูดน้ำขึ้น
ลง ลง
ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงก็มีผลต่อดวงจันทร์ที่ทำต่อใครครับโลกของเราอ่าทีนี้นักเรียน ปรากฏการณ์ ข้างขึ้นข้าง แรม ให้นักเรียนที่อยู่ทางบ้านเปิดหนังสือในหน้า เจ็ดสิบและเจ็ดสิบเอ็ดนะครับให้นักเรียน ทำ อันนี้หรือนักเรียนอาจจะค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นักเรียนอาจจะบอกว่าคุณครูในหนังสือมีนิดเดียวผมอยากสนใจมากกว่านี้ นักเรียนก็หาที่ในอินเทอร์เน็ตซึ่งในหนังสือในหนังสือก็มีบอกเอาไว้ การเกิดปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม นะเสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนมาให้คุณครู นะทั้งข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมแล้วก็ส่ง งานนี้งานชิ้นสุดท้ายแล้ว เพราะท่านผู้อำนวยการบอกว่าไม่ให้ไม่ให้หลีกเลี่ยงการให้งานเด็กและเกิดนักเรียนสังเกตคือณตอนเนี้ย หมดแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมีแบบฝึกไปให้นักเรียนฝึกดังนั้นนักเรียนจะฝึกหรือไม่ฝึกอันนั้นแล้วแต่ตัวนักเรียนเองแล้วแต่ว่าคุณครูก็จะมีเฉลยให้โอเคนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับบ๊ายบาย